อากาศร้อนๆหวานจะพาเพื่อนๆมาทำซุปแบบเย็นๆกันนะคะ หวานใช้กงเช็ดหรือว่าบวบของฝรั่งเศสค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่าชูกินี่นะคะ อันนี้ก็คือชีสบูราต้าที่ใช้เสิร์ฟคู่กันค่ะ มาดูเครื่องเคียงกันเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้กงเช็ดหรือบวบเราจะใช้เป็นถั่วลันเตาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสูตรของเชฟเราเองค่ะ ที่ทำขายหน้าร้อนนี้ก็จะกินเป็นออเดิร์ฟนะคะ หวานก็จะใช้บวบประมาณ 2 กิโลค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่ประมาณ100 กรัม แล้วก็หอมแดงนะคะ ประมาณ 50 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีครีมสำหรับทำกับข้าวด้วยนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 1 ทัพพีค่ะ แล้วก็มีโยเกิร์ตกรีกด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใช้น้ำมันมะกอก แล้วก็ผัดหอมแดงกับหอมหัวใหญ่ให้หอมเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยประมาณ 5 กลีบนะคะ ก็จะผัดให้หอมเลยกับน้ำมันมะกอก พอเสร็จแล้วก็จะเอาบวบลงไปผัดอีกทีนึงค่ะ พอผัดบวบให้หอมเสร็จเราก็จะเติมน้ำให้ท่วมเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ใบไทม์ด้วยนะคะ 2-3 ก้านลงไป แล้วเราก็จะต้มค่ะ ต้มให้บวบมันเปื่อยเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปบดนะคะ ทุกคน เวลาเราจะเอาไปบดเราก็จะเอาใบไทม์มันออกนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นก้านค่ะ มันบดไม่ละเอียด เสร็จแล้วเราก็จะเติมโยเกิร์ตกรีกนะคะ ของกรีกลงไป อันนี้ก็จะเป็นครีมสำหรับทำกับข้าวค่ะ ในนั้นประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ ไม่เยอะ ส่วนโยเกิร์ตเราจะตักช้อนเต็มๆเลยค่ะ 5 ช้อนลงไปในนั้นนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากัน ต้มอีกสักหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็สุกได้ที่แล้วเราก็จะเอาลงมาพักไว้ให้เย็นสักหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะปรุงเครื่องแล้วค่ะ เครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ ก็แค่เกลือพริกไทยแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปหน่อยแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็จะมีใบบาซิลิก หรือว่าใบโหระพาของอิตาลีนะคะ ที่นี่เขาก็จะเรียกบาซิลิกค่ะ กลิ่นก็จะเหมือนผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักบ้านเรานะแหละค่ะ แล้วก็ใส่สะระแหน่ลงไปด้วยนะคะสะระแหน่ก็จะได้ความเย็นสดชื่นนะคะ เวลาเรากินเพราะสูตรนี้เราจะเสิร์ฟแบบเย็นๆค่ะสะระแหน่กับบาซิลิกก็ใส่ประมาณอย่างละ20 ใบค่ะ เพื่อนๆกะเอาเลย แล้วก็ต้องก่อนจะเอาไปบดต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ แต่วันนี้หวานไม่มีเวลามาก คือเราจะรีบใช้เราก็จะบดก่อนแล้วเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ถ้าเกิดเราไม่พักให้เย็นแล้วเราเอาไปบดเครื่องมันจะน็อกได้นะคะ ทุกคนตอนนี้หวานซื้อเครื่องถูกๆมาใช้แล้วค่ะ เพราะเครื่องแพงๆเรามีหลายตัวแล้วเวลามันพังมาก็เสียดายเครื่องถูกๆซื้อมาพังก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ซื้อเอาใหม่บดให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเอาไปพักในตู้เย็นให้มันเย็นค่ะ มาดูเราแต่งจานกันค่ะ เราจะใช้ชีสแบบนี้นะคะบูราต้ารสชาติมันจะเหมือนกินนมสดค่ะ ชีสอันนี้จะไม่เหม็นนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นเยิ้มๆอย่างนี้เลยค่ะ หวานชอบมากเลย ใส่เกลือพริกไทยหน่อยแล้วก็โรยน้ำมันมะกอกกินอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะออเดอร์เราก็มาแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟอย่างนี้เลยค่ะ ใส่บูราต้านะคะ แต่หวานแอบหรูด้วยการใส่เห็ดทรัฟเฟิลของหน้านี้ด้วยค่ะ เห็ดทรัฟเฟิลหน้าร้อนมันจะไม่หอมมากนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำมันมะกอกลงไป หวานจะขูดเห็ดทรัฟเฟิลใส่เป็นบดๆแล้วก็ชิ้นโตๆแต่งด้วยค่ะ แล้วก็ใช้บวบนี่นะคะ ชิ้นเล็กๆลวกแล้วใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็แต่งจานด้วยดอกไม้อีกนิดหน่อยให้มันมีสีสันนะคะทุกคน อย่างที่หวานบอกถ้าใครไม่อยากใช้บวบอันนี้ก็ใช้ถั่วลันเตาก็อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปสวัสดีค่ะ
Faut du pain.
Oui, ça y est, sous le four là, c'est prêt. Viens, mon petit. Allez, si tu peux.